เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เฮ้ยอะ เฮ้ย เฮ้ย กัดเลย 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 นี่ นี่ นี่
มีทีมพากย์ด้วยวันนี้
นี่อะ เฮ้ยอะ ตีเขา ตีเขา เฮ้ย โดกัดซ้าย โดกัดขวา ดุ๊กดิ๊ก ดุ๊กดิ๊กถอย ดุ๊กดิ๊กเตะก้านคอ โดเป็นยังไงบ้าง โอ้ย พุ้น ไปพุ้น ไปพุ้น คันได้หยอกก็ ไปพุ้นโด
มีแต่ขี้ดิน
เออ เอา ลุย ลุย ลุย
เพิ่นบ่เบิ่งเด้ว่าเพิ่นใหญ่
เออ พุ้นน่ะ ไปทางพุ้น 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 ไปไหมดุ๊กดิ๊ก ไปไหม เพิ่นนี่ก็บ่ยอมเด้อนี่
ค่ะ
เฮ้ย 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 มานี่มา มานี่มา
พาไปฉีดวัคซีนมาค่ะเมื่อวาน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็ว โอ้ ใหญ่ขึ้นเนาะ หูเติงขึ้นเลย
ค่ะ
โดดลงเลย โดดลงเลย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นแนวหูตัก
ไปไปโด โด โด โด
โดมาโด โดมา
<laughs> อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับผม เฮ้ย คิดถึงอุ๋งอิงไหม เออ อุ๋งอิงเนี่ยแล้ว อุ๋งอิง อุ๋งอิง อุ๋งอิงเนี่ยแล้ว อุ๋งอิงแล้ว อุ๋งอิง เออ อุ๋งอิงเนี่ยแล้ว โด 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 เออ ดุ๊กดิ๊ก
เจ้าแต่งตัวจังซี่ เจ้าคือครูพละเนาะ
แม่นบ่ คือครูเด้
แม่นเนาะ
บ่เคยใส่จักเทื่อ โส่งขายาว ปกติใส่แต่ขาสั้น
คือครูพละ
นึกว่าครูต่วย <laughs> อะดูดิ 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 พู้นน่ะ ย่าง เอ้ย อะดูดิ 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 สวัสดีครับก่อน
อ่ะ สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับก่อน
ถ้าสิกินของ
มันบ่กล้าลงแม่นบ่ มันบ่กล้าโดดแม่นบ่
คือถ้าปล่อยลง อันเฮาต้องเบิ่งตลอด เพราะว่า อ๋อ ย่านมัน
กินดินกินหยังมันท้อง นี่ อันนี้มาอีกแล้ว เฮ้ย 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 ใครนะมันหยอกกันดีเนาะ
ค่ะ
คือคันหมาเฮานี่ หมาอยู่บ้านนี่กัดกันเลยเด้ อ้าง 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 อ้างเลยเด้
เนาะ มันมีเสียงมัน
อันนี้มันบักโดมันใจดีเด้ พุ้นน่ะ
โดมันคือคนเลยค่ะ นิสัยเบิ่งแล้ว เอ้า หมาตัวนี้ฉลาดเกินไปนะคะ
โด โด พุ้นน่ะ
อันนี้ปิดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อยากกินก๋วยจั๊บบ่ กินก๋วยเตี๋ยวไก่บ่คะ
มีขายติ
มีอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิเข้าไปซื้อให้
พุ้นละ จังหน่อยพุ้นละ เที่ยงๆ พุ้นละ ไปเที่ยงๆ กว่าๆ พุ้นละ มาเยี่ยมยามถามข่าววันนี้นะครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ที่นอนดุกดิก โอ้ นอนแล้วเว้ย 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 นอนแล้ว ไปโบ ไป โด ไป นาโดมา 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 อะดูดิ อะดูดิ อะดุ๊กดิ๊ก ถือว่ามาพักรถ ดุ๊กดิ๊ก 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 สวัสดี มาเมื่อกี้นี่ มาจอบเบิ่ง มาจอบเบิ่งเฮือนน้อย พู้นเฮือนน้อยเพิ่น ป๊าด อลังการอีหลี ป๊าด เดี๋ยวก็แล้วเด้อ เดือนหน้าก็แล้วนี่ เนาะ เดือนหน้าก็แล้วนี่ บึมบั่มบึมบั่มคราวเดียวเด้บัดนี้ ซื้อเฟอร์นิเจอร์สนั่นแล้วบัดนี้ ซื้อฟอร์จูเนอร์ ผู้หญิงว่าเดี๋ยวซื้อฟอร์จูเนอร์เข้าบ้าน อิหยังฟอร์จูเนอร์ โซฟานั่นเด้ เพิ่นว่า โอ้ เฟอร์นิเจอร์ ว่าซั่น ดอกเตอร์สมพงษ์เป็นจั่งใด ดอกเตอร์ ดอกเตอร์เป็นจั่งใด แม่ ดอกเตอร์ พู้นน่ะ ตัวใหญ่คักเนาะ กบก็ได้แหม ป๊าด เห็นบ่โด โดเห็นบ่ อุ้ย เอาไปโด โด เอาไปโด โด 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 เอาไปโด จัดการไปโด จัดการไปโด เออ โด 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 บักโด โด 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 อยู่บ้านก็ลงทุเรียนสนั่น 40-50 ต้น เป็นหมากพร้อมเด้ หมากพร้อมแถวบ้าน มื้อวานนี่ก็มาซื้ออยู่กันทรลักษ์ ดินดี ดินแม่น้ำโขง อันนี้มันดินทรายเนาะ มันอันนี้ บ้านผมมันเป็นดินโพน ดินหยัง
ส่ำนี้งาม
จนปีกายหมากสองหน่วยพู้นเด้ เออ เอาเข้าไป โด โด เข้าไป โด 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 เข้ามานี่เร็ว เร็ว เข้ามาเร็ว เข้ามา เข้ามา เข้าไป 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 เข้าไปเร็วเร็ว เข้าไปเร็ว เข้าไป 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 เข้าไปเร็ว มันก็บ่เข้านำบักโดกันนะ เข้าไปนี่ เข้าไปนี่ เข้าไป เร็ว เข้าไปเร็ว เร็ว เข้าไป เข้าไปเร็ว ดุกดิกมาเร็ว ดุกดิกมา ดุกดิกมา เข้า ครับพี่น้องครับ อ้าว อุ๋งอิ๋งอยู่นี่เอง <laughs> ลอยมาเบิ่งบ้านแล้วมื้อนี้ อิหยัง พุ้นน่ะ ลอยมาเยี่ยมบ้านลิงน้อยพุ้นน่ะ <laughs> ภาพนี้ชนะเลิศเลยภาพนี้ <laughs> กว่าจะมาเป็นดาว กว่าจะมาเป็นดาวนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL นะครับผม โอ้ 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 มันหล่นลงข้างล่าง เที่ยงตรงครับตอนนี้ครับ กินข้าวกินน้ำกันครับ โอ้ สุดยอดครับ บรรยากาศนะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม เอ้า บักโดมันก็ไปตามตลอด สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ